สวัสดีครับ มา กินข้าวตอนแต่ศักแลครับ นะศักแลมีกะเพราหมูสับครับวันนี้เนาะ ใส่พริกน้ำปลาหน่อยนะครับเนาะ 11 โมงเกิ่งแล้วครับ มา กินข้าวตอนกัน ยามเกือบเที่ยงเนาะ 11 โมงเกิ่งนะครับเนาะ มาครับ วันนี้ศักแลมี กะเพราหมูสับครับผมง่ายๆเนาะ ฝนกระตกครับ ขี่รถไปซื้อตะกี้เปียกหมดก็เลยใส่เสื้อนี่มา มันจุ่มจื้น เสื้อเนาะจุ่มอยู่ หมูม่วนครับ ฝนตกนี่แต่มันก็เย็นนะ มาครับกินข้าวแต่ศักแลครับผม จะเป็นกะเพราหมูสับเนาะ ง่ายๆครับ กินแล้วก็ไปทำงานต่อ บ่ายโมงพักชั่วโมง น้ำซุปใช่อาหารเนาะ วางกล้องมันกล้าลำบากครับต้องปูนมันบ่ได้ กินข้าวพ่องกินมาม่าพ่องก๋วยเตี๋ยวพ่องเนาะขนมเส้นพ่องแต่ละวัน นะครับ นะ น้ำซุปเนาะเพิ่นจะมีกระหล่ำต้มไว้เถอะครับผม ข้างนอกฝนตกครับอากาศเย็น ข้าวหมูสับเนาะ เต็มกล่องครับบุดูตั้งกินเดี๋ยวก็สดออกสดออกตกหมด นะครับ เหมาะอยู่ บ่อยากกินที่ร้านครับคนหลาย มา มาครับ วันพูกถ้าบ่ขนมเส้นก็ก๋วยเตี๋ยวนั่นละ เปลี่ยนกั๋นไปสลับกั๋นไปเนาะ วันๆ นะครับ เรื่องปลาหน่อย ตรงปื๊นมัน แม่ก๊าเปิ้นจะแป๋งหื้อบ่เกมครับผมเนาะ วันนี้อากาศดีครับ แต่ว่าแดดฮ้อนขนาด นะครับ เซาะกับข้าวกับป๋ามากิ๋นด้วยศักแลครับผม